ยับออกสีฮะ
ไปแล้วมาดิ ตอนนี้ปลากระบอก
วันนี้มากับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขามาตกปลากลางคืนค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยมาค่ะ เคยมาตอนนี้มาครั้งแรกค่ะ นี่ น้องเขาจะย่างปูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้ปูดำมาตัวหนึ่งค่ะนะคะ
ย่างแล้ว ย่างแล้ว
โอเค ย่างปูดำนี่ค่ะ มีเหยื่อเป็นนะคะ ไปดูปลาน้องเก๋ก่อนค่ะ น้องเก๋ได้ปลากระพงแดงค่ะ มาถึงก็หมานเลยค่ะ ได้เป็นเหยื่อแรกเลยนะคะ อยู่ไหนอะเก๋
น้ำ
โอ้ อยู่ในน้ำ ค่อยดู เดี๋ยวก็ไปเห็นปลาเขาอีก เดี๋ยว
เยอะเลยนี่
เนี่ย ดูปลาน้องเก๋กันค่ะ นี่กระพงแดงกินแล้ว นี่ นั่นค่ะ โอ้ นั่นค่ะ นั่นค่ะ ได้ปูมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้ปูมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
คือว่าน้ำขึ้นอยู่
ปูค่ะ ปู ปูย่าง ปูย่างค่ะ หอมๆ เลย นั่นค่ะ แกะก่อน ฮิว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปู ปูค่ะ ปู ปูย่างค่ะ เค็มไม่ต้องใส่เกลือแล้วนะคะเนี่ย เมื่อกี้น้องก็ได้มาตัวหนึ่งค่ะ เป็นปูดำ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ต้องเอาออกไหมนี่ เนื้อเยอะค่ะนี่
ครับ เนื้อเยอะเหรอ
เนื้อเยอะ
จริงเหรอ
อืม
โอ้ ใช่ เอาแต่ ไม่เป็นไรพี่ นั่นน้อยไหม อ๋อ ไม่ใช่
เนื้อเยอะ
ลองได้ละ
อืม
กรอบ
กรอบ
โอ้ย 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 ปลาพันไป
ดู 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 ปลาแล้วค่ะ
ปลาเป็นของไป วิดเลย วิดเร็ว
โอ้ กระพงแดง
โอ้ มาแล้วค่ะกระพงแดง วู้ วู้ กระพงแดงค่ะนี่
โอ้โห
เฮ้ย นี่ค่ะ ตกปลากลางคืนครั้งแรกค่ะ นี่ค่ะ กระพงแดงค่ะนี่ อุ้ย ดูน้อยค่ะ ทำอะไรอะน้อย
ย่างกุ้ง จะไปย่างกุ้งไหม
เอากุ้งไป เอาเหยื่อไปย่างแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะจะเอาเหยื่อไปย่างแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ย่างกุ้ง
น้อยมันกลับเมืองมันแล้ว กลับพม่าแล้ว
ดูน้อย
น้อยติดปลา เอาทองแดงน้อย
อุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่มาลง
ฮะ
ปลา
มาลงมาลง
มาลงเหรอเอาเวน
ไหนวะ ยกไปก่อนยกไปก่อน
โอ้
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
ตกใจมุด
เฮ้ย
วิ่งมาก็ตายเลย
โอ้ยดู
โอ้คันติพุทธ
นั่นเด้อ
หลามไม่รู้
ด้วยไปเลย
มา
ไม่รู้แค่ว่าปลามันดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย เอาไปย่างเลยไป
เอาทำเหยื่อเลยนะ
หมาหลงค่ะหมาหลง ม้วนกลมเลย ตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆนะคะ
โอ้ยไม่จริง
2 ทุ่มครึ่ง
นั่นแหละไม่ยอมไม่กัดแล้ว
ใครดังอะ
ไปดูปูค่ะพี่อันติดปูมาตัวใหญ่ เดี๋ยวดูก่อน
ผมเก็บสายมาปิดกล้องนะครับติดปูมันตัวใหญ่เลย
ดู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 
ปูดำไหม
ไม่นะปูดำดิ
โอ้ยปูตัวใหญ่เลยค่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ย นั่นค่ะ
พี่เก็บสายมาพี่ปิดกล้องพี่ก็ว่า เออมันไม่มีอะไรกินวะ โอ้
โอ้เป็นเหยื่อก็
ระวังนะ ปูทองล่างเก๋ น้อยระวังนะนิ้วแตกเลยนะน้อย
เฮ้ย
พี่บอกให้
โอ้
นิ้วแตกเลยนะน้อย
ช่วยกันย่างปูแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ อุ้ย ดูปูย่างนะคะตอน
คุยกันนี่เออได้อันนั้นแหละ
เอาไว้
จะหล่น
ไปดูอันนี้ไม่ใช่ปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปูทองหลาง
ไหน ปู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 โอ้โห นั่น มาเต็มสองมือเลยค่ะนั่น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  เฮ้ย กะ
อันนี้ไม่ใช่ปูดำที่
ปูอะไรนะ
เนี่ย
นี่ปูดำ
ปูไม่ นี่ปูดำ
อันนู้นกินคอย
เอาไหนมากิน
นั่นนั่นนั่น
ไหนมากิน
ปูค่ะปู
ผู้ไม่เหรอ
ที่ปูย่างค่ะ
โอ้โห
ไม่มีอะไรกินกินปูย่างสุกแล้วอ่ะ เอา
เอาที่ฮันมาปูด
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็ย่างปูให้แล้วนะคะ ปูเมื่อกี้ที่
เอาไม่ร้อนเหรอ
ติดเบ็ดพี่อันมาค่ะนี่ร้อน <laughs> ปูร้อน
ร้อนไม่หันทุกไง
ก้ามปูค่ะก้ามปู
เดี๋ยวยังนี่เดี๋ยว
วาง
ไม่มาอ่ะไม่
ร้อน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 
อันนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอนี่ถ้าย่างแบบนี้ใช่ไหมเนื้อมันจะแห้งใช่ไหม
นี่ค่ะก้ามปูค่ะก้ามปู
มันออกเป็น
อันนี้กระดอง
มันออกเป็นเกล็ดเลย
อืม
แล้วก็มาเตะๆเลย
ถ้าน้ำมันไม่หมดใช่ไหมมันจะแปลกๆมันยังไงไม่รู้ข้างในอ่ะ
มันอร่อยนะวันนะ
นี่ค่ะ
อ่า
มันมาวันนี้นะ
อ่า
กว่ามันไม่คมกว่า
เคาะยังไงอ่ะเคาะแบบนั้นมันไม่แตกหรอก
ฮะ
นู่นเคาะแบบเหมือนนู่นมันง่ายๆเอาใช่
เนื้อหวานดีดิ
อ๋อมาเตะไม่ดอกไอ้คอปเตอร์
นี่ไม่มีอะไรกินกินปูกัน
ขอบคุณครับนี่ค่ะก้ามปูดีเนื้อค่ะ
นี่ กระดองมันใหญ่มาก
แข็งเอาแข็งไง
ถ้าย่างแบบนี้ใช่ไหมน้ำมันไม่มีแล้วใช่ไหมน้ำแห้งหมดแล้ว
อืม
อุ้ยแหกมือเลย เออไม่ใช่มือแหกเลย
อร่อย
มันยังเลยนะไม่กินนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ร้านไม่ได้ย่างกุ้งย่างกุ้งเลย
ย่างเหยื่อแล้วค่ะ กุ้งเหยื่อ
ช่างมันเถอะยกย่างกุ้ง
อ๋
ย่างกุ้ง
อย่างกุ้งอีกแล้วเหรอ
ใช่ย่างปูเสร็จแล้วก็ย่างกุ้ง
เดี๋ยวเรามาทำเก็บอันนั้นเนี่ยกว่า
อืม
เราหาปูแล้วก็ย่างกินไปเลย
อืม
ว่า
ย่างกุ้งค่ะย่างกุ้ง กุ้งเหยื่อค่ะ
ร้านไม่จีน